สวัสดีครับ อำเภอเมืองปัตตานีมีทั้งหมด 13 ตำบลด้วยกัน และวันนี้ผมจะขอพาทุกคนมารู้จักตำบลจะบังติกอ ซึ่งตำบลจะบังติกอมีสถานที่ที่น่าแวะเที่ยวและศึกษาประวัติศาสตร์หลายแห่ง อาทิเช่น ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เป็นกำแพงวังเก่า ซึ่งที่เรียกว่ากอตอรายอฟาตอนี มีเจ้าเมืองปกครองอยู่ในช่วง พ.ศ. 2388 ถึง พ.ศ. 2449 มีทั้งหมด 4 พระองค์ด้วยกัน พระองค์แรกคือตวนกูบซา พระองค์ที่ 2 ตวนกูปูเตะ พระองค์ที่ 3 ตวนกูตีมุง หรือที่เรียกว่ารายอโตอายอ พระองค์ที่ 4 คือตวนกูสุไลมาน นอกจากวังแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีมัสยิดรายอ และก็กูโบโตอายอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ มัสยิดรายอฟาตอนี หรือมัสยิดจะบังติกอ ได้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2399 หรือประมาณ 155 ปีที่ผ่านมา กูโบโตอายอเป็นกูโบฝังพระศพของเจ้าเมืองจะบังติกอ และเป็นที่ฝังศพของชาวจะบังติกอและตำบลข้างเคียง ประชากรส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพค้าขาย รับราชการ และธุรกิจส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ เรามาดูกันเลยว่า ภารกิจหน้าที่ของบัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี ในช่วงเดือนเมษายนได้ทำอะไรกันไปบ้าง โครงการจิตอาสา สองกิจกรรม คือ กิจกรรมจิตอาสา ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตำบลรูสมิแล ในวันที่ 2 เมษายน กิจกรรมจิตอาสา ณ มัสยิดนูรุลอีซาน ตำบลปะกาฮารัง ในวันที่ 5 เมษายน ทั้งสองโครงการเป็นกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดและปลูกต้นไม้ ชมสภาสันติสุข บัณฑิตแรงงานอำเภอเมืองปัตตานี เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสภาสันติสุข โดยมีหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างความสงบสุขให้กับพื้นที่ ติดตามประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่าง ผู้ผ่านค่ายแคมป์ 35 เพื่อติดตามบุคคลเหล่านี้ว่ามีงานทำหรือต้องการความช่วยเหลือต่างๆ ตามที่ท่านแรงงานจังหวัดปัตตานีได้ฝากไว้ ประชาสัมพันธ์การระบาดโควิด-19 เป็นการให้ความรู้ความเข้าใจในการป้องกัน ตามกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ที่มีการรวมกลุ่ม ในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ ที่จะบังติกอจะมีตลาดที่เรียกว่าตลาดรอมฎอน มีการจำหน่ายอาหาร ทั้งอาหารหวาน อาหารคาว และขนมพื้นบ้านอีกมากมาย ตลาดจะเปิดเริ่มจำหน่ายประมาณบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นเท่านั้น ตลาดแห่งนี้เป็นที่นิยมของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก จะมีเพียงปีละ 1 เดือนเท่านั้น
Ore Jepang make tepung ite หลังวัง
ขอย้ำ ก่อนออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และล้างมือบ่อยๆ พบกันใหม่ในตอนหน้า จะเป็นที่ไหน ตำบลไหนของอำเภอเมือง ติดตามกันดูนะครับ สวัสดีครับ